ไม่พอใจครับ
ไปเหรอ นั่งลงก่อนนั่งลงก่อนนั่งดินั่งลงก่อน นั่งลงไปดิ
โอ้ยขากับพ่อขา
นั่งลง นี่นั่นไหนไม่ต้องมา
อ้าวคุยกันคุยกัน
ไปเอา ไปถอย
สวัสดีค่ะสวัสดี FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กับเราช่องพายมิ่งมงคลนะคะ บรรยากาศ ฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอเพิ่นว่าเมื่อคืนทั้งลมทั้งฝน
มามามา
ไปแล้วครับ เอาขึ้นดีๆพ่อ ขนาดว่า7 โมงเช้าแดดก็ยังซ้ำนี่แล้ว อุ้ยอุ้ยไปแล้วครับไปแล้วครับ
ไปไหน
ไปหาเล่นดินก่อนครับ
เอ้ยเนาะเอ้า
โอ้ยผูกข้อได้บ่นอบัดนี้นอ ฟ้าวคักแท้ ฟ้าวบ่ย่างคักเลยเด้นี่ย่านบ่ได้ออกมาติหำ เดี๋ยวมัดเชือกก่อนมัดโซ่ก่อนลูก
โอ้
นิ่งก่อนวัยรุ่น ใจเย็นครับใจเย็นครับ ปาดสะเทือนทั้งต้นเลย ต้นไม้ไหมโอ้โห ต้นนี้ก็ใหญ่พร้อมๆมิ่งแล้วนี่
จับไปจับไป ของตายังไม่ทำไม่ทำ
ตาทำความสะอาดไม่ต้องมาช่วยเลย ซอยให้ยากกว่าเก่า ปู
ขึ้นมาขึ้นมา
กองทรายก็ยังอยู่นะคะนี่ฝนตกแห้ง
ไปนะ
บ่ไหลไปทางใดดอกค่ะนี่
ไปนะ
แต่มันก็จะ
ขึ้น มา
แนมเบิ่งเป็นน้อยๆกว่าเก่า
ขึ้นมาขึ้น
เออเออเออโอ้โอ้ขาขาขาโอ้โอ้ เอาใหม่ลูกเอาใหม่เอาใหม่
ดูดิ ดูดิ
อ่ะ อ่ะตั้งท่าขึ้นใหม่ลูก
ดูดิ
ตั้งท่าขึ้นใหม่เร็ว อีหยังล่ะ
ไม่ค่อย
แม่นหยังเอ้ย
หนังข้อง จะเบิ้งแผล
นั่นนั่นนั่นเป็นหยังพ่อเป็นหยัง
เดือดได้ไฟ
เอาเป็นหยังดอกไก่หัวใจอยู่ซ้ำนี่นึง
เฮ้ยมามามา
แม่นหยังเอกไปแล้วครับไปแล้วครับ ตุละตุเลงไปแล้วตุตาตุ่มตุยไปแล้วครับ ใครมาครับ
โอ้ย เอาเร็วเร็ว
มัดดีๆพ่อมัดดีๆครับ โอ
หลังโค้งฝาเป็นแผล้เน่าเลือกเลือก หลังโค้ง
อะตักเป้า
ไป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  ลงไป เมื่อไหร่ล่มมาล่มจะมึงฟ้ากระติกว่ะ
แน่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 ไปแล้วมอเตอร์ไซค์
เฮ้ย เดี๋ยว
โทรทัศน์พัดลม
ถอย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  ถอย
มีอะไรให้ช่วยไหมครับงานครัว
ตกมันแต่เช้าเลยมื้อนี้
ตกมันครับ
ถอยไป
ฝนได้โดนฝนคืนนึง
ขึ้นฝนดิแห้งบ่
เอาเลยเอาเลยแล้ว
ฮาว
เอาเลยเลย
ไปกลับจากนี่รถที่ฮอดทุ่งหน้าพุ่นแหละ
ที่
ที่ลงทุ่งหน้าเนาะลมแห้งดิก็นั่งเล่นกับยายอยู่นี่
ยาย ที่
ครับเอา
เอาดิ
เอาเอา
เอา
เออ
เออเอา
เออ
เอาดิยกหัวด้วยยกหัวด้วยเนี่ย
เออ เอ
ยกหัวด้วยเอาเลย
อ
เออเอาเลย
เอออาจารย์ใหญ่มา
โอ้
เอาเลยสีด
เอง
เดี๋ยว
ำ
เออเออ
ยกหัวด้วย ยกหัวด้วย
จำได้หรือเปล่า
เฮ้ เฮ้
ยกหัวด้วยอ่ะ
เออ
ยกหัวด้วย
เออเออ
นี้เป็นเสียงบอก
เรือแบบนี้ก็งามเลยนี่
เออ
เออไปใส่นั่นถอย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถอยถอยถอย
เอาถอยถอยถอย
เสือถอยเสือ
ถอยถอยถอยไม่กวาด
เอาลูกถอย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 
ไปไปพุ่นพุ่นพุ่นไปพุ่นออกไปข้างนอกไปลูกไป
ลงมาลงมาเร็ว
เร็วไปเร็ว
ลงมามามาคุณไปหัดอยู่คุณผู้เดียวเลยคุณไป
ไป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 
ไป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 
คุณน่ะถูอย่าไปถูเลยเขาถูอยู่พัง
เอาเดี๋ยว พักนี่แหละมันที่ลบนี่แหละ
เจ้าหัดนี่ ไป ไป
ถอยถอยไปลูกไป
มาฝั่งนี้มามามาเร็วเร็วเร็ว มานี่มา
แน่
เออ
โอ้ย
โอ้ย
ไป
หากินน้ำแข็งอีก
มามามา
ไป
นั่น
มานี่
อากาศมันร้อนอยากกินน้ำแข็งใสติ
มาเอากินนี่
ไปไปลูกไปไปไปเออพุ่นพุ่น ไปบ่องมันกว้างๆพุ่นน่ะ ไปแล้วตังหาตังหา จะไปตามป้าเปิ้ลไงไปตามป้าเปิ้ลมาทำงานโอ้ยไปตามป้าเปิ้ลบ้าน
ถอยถอย นั่งลงก่อนนั่งลงดีๆ นั่งลงสวย
นั่งเป่า
นั่งลง
นั่งเป่านั่งเป่า
นั่งลง
อ่ะนั่งลงนั่งลง
อ่ะ นั่งลง ให้เขาเจ้า
ใส่ล่ะ
เฮ้ยเขาเจ้า
อยู่ใส่ล่ะอ่ะเป้า
นี่ เอาปึ๊บ เออยก
เป่าดิดิ ยกหัวด้วย
เออ
เป่าเลย
เอา
เป่าดิดิเป่าดิดิเป่าดิดิ
เออ
เออ
เอ อ เอาอาจารย์ใหญ่มาเองเนาะผอมาเองเด้นี่
เออ
เออเสียงด้วยเสียงดิดิ
เออ
เออ อ๋อ
พอ
เออ
พอแล้ว
แซ่บ
ซ้ำนี่นะอู้กำลังฟินเลยหมิงว่ะ
เออกำลังแซ่บ
กำลังแสบ
กินเห็นไหม
เป็นยังอยู่
หลังข้อแล้วพุทธเลยนี่คือมัน หน้ามันเส้น
โอ้ยเจ้าซักแต่ข้างนอกนี่เนาะ
ๆ <laughs> แม่นแม่น
ถ้าซักข้างในบ่เป็นยังแน่นอน เฮ้ย
มอเตอร์ไซค์เพื่อนนั่นน่ะ
ถอยมาถอยมาถอยมา
รถใหม่ได้นะรถใหม่ได้อย่าไปเจิมได้
รถใหม่เพิ่น
อย่าเจิมเด้อ
อย่า
ไปไป
อย่าเจิมเด้ออย่าเจิมเด้อ
ให้ซุ่มเมฆให้ลูกไปหาซุ่มเมฆซุ่มเมฆง่วงก่อน
ชมเบก่อนชมเบก่อน
มาเร็วๆนะครับเด้อปะเปิ้ลเด้อ
บาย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 
<laughs> เอาย่ายเพิ่นว่าคือว่าเขาลาดแล้วลาดซ้ำนี่ตินี่
ลาดที่ไหนล่ะ
ลาดยางบักตอยไหมฮะ
หรือเวลาพ่อมันแตกก็สิดอก
อ๋อ
นี่ก็ลาดทาง
รองพื้นมันบ่
ลาดทางเดียว
ชั้นที่หนึ่ง
ลาดฟังนี่
รองพื้นชั้นที่หนึ่ง
เออ เหมือนแล้วลูกพี่ เหมือนแล้ว ไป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 
หมดความหมายครับ <laughs>
เข้าบ้านเข้าบ้าน
เข้าบ้านเข้าบ้านมามามา
ไป ไป เข้าบ้านไป
แวะอีกแล้วเล่นน้ำก่อนครับ
มาแทงมาแทงมาเลยครับทุบเอา ไม่
เออ
นี่
เออ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ตะปู
ไม่เล่นไม่เล่น
ตะปูอยู่ใส่
ตัวนี้เหรอ
ตะปูอยู่ใหม่วะสันระวังใหม่
ถอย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 
ตะปูในใหม่วะสัน <laughs> เฮ้ยทั้ง
มาเตะมาเตะ
เฮ้ยเฮ้ย
มาเลย
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ เจ้านี่ฮะ ขี่วินแต่ว่าเฮ้ยไปอีกแล้ว
รถเด้อรถเด้อรถเด้อ
เอ๊ะสบอสบอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยนั่นนั่นนั่น มามามาโอ้ยมามาเพิ่นว่า <laughs> จะแม่นมาเร็วเนาะคุณ
ไปไป
<laughs> ไม่ได้ไปไหนหรอกครับพ่อครับ โอ้ ยันต้องไปทางอื่นตินี่ ไปไหนไม่ได้หรอกครับ ห่างเต้าว่าได้ดอกมิ่งวะ โอ้
เจ็บเจ็บฮะ
คุณ
ฮะ เล่นอะไรไม่ต้องมา
อ้าวคุยกันคุยกัน
ไปเอา ไปถอย
<laughs> ไม่พอใจครับ
ไปเอา นั่งลงก่อนนั่งลงก่อนนั่งดินั่งลงก่อน นั่งลงไปดิ
ขากับพ่อขา
นั่งลง
โอ้เนาะ
พอ
คัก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 
ผมพ่ออยากแล้วถอย นั่งลงดิ นั่งลง นั่งลงเจ็บ เจ็บ นั่งลงดิ
โอ้โห เฮ้ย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 
ถอย ถอย
ฝากความน่ารักไว้เพียงเท่านี้นะคะ คลิปนี้อย่าลืม1ไลค์1แชร์นะคะ ถ้าหากว่ามีคำพูดคำจาใดไม่สุภาพไม่เหมาะสมขออภัยด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ <laughs> ตกมันแล้ว คลิปนี้สวัสดีค่ะ ไปแล้วหมดไปแล้ว